สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้เรากำลังดมต้นฟ้าทะลายโจรอยู่นะคะ วันนี้นะคะแพรรี่พาทุกคนมารู้จักกับต้นไม้ที่ คมมาก
บอกได้เลยค่ะ ตอนนี้ขาดตลาดเวอร์นะคะ เพราะว่าทุกคนให้ความสนใจมากๆ ซื้อไปรับประทานเพื่อต่อต้านเชื้อโรคที่แพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้นะคะแพรรี่เองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่ไม่ได้มีแคปซูลในบ้านเลยนะคะ เราก็เลยไปตามหาต้น มาปลูกเลยค่ะทุกคน เพราะว่าในอนาคตมันต้องขาดตลาดอย่างแน่นอนค่ะ พอซื้อได้นะคะ ต้นละ 200 ต้นละ 100 และต้นละ 15 บาทค่ะ
นี่นะคะคือต้น สดของฟ้าทะลายโจรนะคะ ก็ไปตามหาอยู่หลายตลาดมากนะคะ ทั้งโทรไป ดูในอินเทอร์เน็ต โอ้ยอยู่ตั้งราชบุรีสุพรรณโอ้ไปซื้อไม่ไหวค่ะ ใน Lazada ก็มีขายนะคะทุกคนแต่ตอนนี้ใจร้อนมาก ใจร้อนมากกลัวเชื้อโรคมาก เห็นเขาบอกว่าซื้อมาแล้วนะคะ สามารถเด็ดใบกินได้เลยนะคะ เพื่อนๆก่อนจะรับประทานก็ต้องสถานที่ที่เราไปซื้อนะคะ คือตลาดต้นไม้จังหวัดปทุมธานีนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นแผนที่ให้นะคะ ต้นนี้นะคะ กระถางนี้นะคะ150 บาทค่ะ ทุกคนเนี่ย150 บาท เราได้มา1 2 3เนี่ยค่ะ กระถางนี้นะคะ ต้นสูง 150 บาทนะคะ ทุกคนเห็นเขาบอกว่าเลี้ยงไปสักพักนะคะ มันจะมีดอก ถ้ามันออกดอกเดี๋ยว แพรรี่จะมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็เก็บเม็ดมันมาเพาะต่อได้นะคะ ทุกคนคือดีมากเลยอ่ะ ไม่ต้องไปซื้อเม็ดแคปซูลก็ได้นะคะ แล้วก็กินอันนี้ต้มใส่น้ำร้อนดื่มเป็นชาได้เลยนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้ก็ เป็นฟ้าทะลายโจรด่างนะคะ เนี่ยทุกคนมีด่างด้วย โอเค ต้นนี้นะคะ กระถางนี้150 บาทเหมือนกันค่ะ อันเนี้ย15 บาท เนี่ยเดี๋ยวแพรรี่จะเลี้ยงให้มันรอดนะทุกคน แล้วก็อยากให้มันออกดอกออกเมล็ด แล้วก็จะมาเพาะ นะคะ เอาไว้กินตลอดปีเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แพรรี่กับน้องมีอาด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิป ต้นไม้อะไรนั้นช่วยกดกระดิ่งนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราทั้งสองคนด้วยไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย